นี้เราก็ได้เดินเข้ามาแล้วนะคะในเกต เตรียมพร้อมไปจีนแล้วนะคะ อ่าป่า ไปกันเลย ในนี้นะคะก็ เป็นสนามบินนะคะ เราเลือกขึ้นที่สุวรรณภูมิค่ะ
แม่จะอาชีพไป ไปให้ประสบ
ใช่ นี่เราก็ เช็คอินได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวรอนะคะว่าจะเกตอะไร วันนี้คือเครื่องออกตอน สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ นาฬิกานะคะ เราจะถึงที่ จางเจียเจี้ยนะคะ เลยก็ ประมาณ สามทุ่มได้นะคะ
โรงแรมเลยค่ะ ยกเว้นสองคืนสุดท้าย เราพักอยู่เขตอุทยานอย่างนี้ค่ะ ก็เลยต้องหันไปมองดูว่าลืมอะไรไหม เพราะว่าพอลืมของแล้วนะคะ เพราะเรานะคะไม่ได้นะคะ ก็คือพักอยู่นะ
ฟูกินมาถึงคืนแรกนอนที่โรงแรมนี้นะคะ โรงแรมเวียนนา โอเค ไปกันค่ะ วันนี้ที่นอนของเราคืนแรกนะคะ ก็นอนโรงแรมเวียนนา มาถึงตรงนี้ก็เกือบตีหนึ่งได้นะคะ อันนี้ก็เช้าวัน วันแรกของที่จีนนะคะ อ่ะ เราตื่นกันหมดแล้ว ยกเว้นอยู่คนเดียว อ่ะ อันนี้คือ คืออะไรนะพี่เต้
อ่าเหมือนจะเป็นเอ่อ อะไรนะเทียนเหมือนซาน
ตูสวรรค์เทียนเหมินซานนะคะ รอบๆของจีนเลยนะคะ อันนี้ที่เราพักอยู่นะคะ ชื่อที่พักว่า
อะไรนะเวียนนาอินเตอร์เนชั่นแนล
เวียนนาอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปลุกน้องปูคินตื่นนะคะ เราก็จะ ลงไปทานข้าวข้างล่าง แต่ตอนนี้รอพี่บุฟ้าอาบน้ำก่อนนะคะ คือนอนกันสบายไหมครับ
มา
สบายเหรอ อันนี้ก็คืนแรกนะคะ เพลียกันไหมลูก เพลียไหม สนุกไหม สนุกใช่ไหม โอเค ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็วันนี้จะเดินทาง ไป เดี๋ยวไปไหนจะยังจำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะของประเทศจีน อันนี้ก็คือโรงแรมนะคะที่เรามาพักกัน อ่ารถของเราก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนมากที่จีนนะคะ ไกด์บอกว่าจะใช้รถไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่ เราก็จะเห็นนะคะ เยอะมากๆเย็นตอนนี้รออะไรอยู่ครับ รออะไรครับ
รอรถ
รอคณะทัวร์ใช่ไหม ตอนนี้กำลังทานข้าวกันยังไม่เสร็จนะคะ แต่พวกเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเตรียมไปเที่ยวสถานีต่อไปกันเลยครับ นะคะเราก็มาตรงหมู่บ้านถูเจียนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านโบราณ วันนี้คนเยอะนะคะ เราก็เลยต้องได้เดินขึ้นมากันค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงอุทยานนะคะ หมู่บ้านนะคะ อันนี้เราก็เข้ามาในเขต เอ่อของเฟิ่งหวงแล้วนะคะ
ตักหนึ่งนะ แล้วก็กงนะคะก็คือผลงานค่ะ เพราะแต่ก่อนหัวหน้าชนเผ่าตูเจีย แก้มของชนเผ่าตูเจียก็เรียกว่าหมายเสาอู่เสาก็คือมืออย่างนี้นะคะนะอ่าก็คือเรื่องของเขาส่วนใหญ่นะคะก็คือมืออย่างนี้นะคะแบบ
กินฟูไปกับพ่อ
แกนั่งก่อนก็ได้นะค่ะ นะเสานะคะจากพื้นเนี่ยนะคะนะทำขึ้นมานี่เราก็จะทำปั้นตั้งตัวอยู่ค่ะก็เลยนะคะปั้นนะคะก็จะมีนะคะอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะคะลอยๆอยู่อย่างนี้ค่ะเรียกว่าเตี้ยวเจียวนะคะนะลอย
อ่ะตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นนะคะ ครับ
อ่าเดินไปกับเจ้เลยนะ
อ่ะเจ้เอาน้องไป อันนี้เราอยู่ข้างบนชั้นสองนะคะ
อันนี้ตึก เจ็ดสิบสอง ชั้นค่ะนะคะนะ เดี๋ยววันอื่นนะคะเราก็แต่ไฟตีแล่นี้ค่ะตึกเกินไปค่ะ ก็เลยเราค่อยเอานาอันนั้นแหละเนาะค่ะแต่ปกติเอ่อก็คือ
สองนะคะ เราก็มาชมพิพิธภัณฑ์นะคะ รูปภาพหินทรายค่ะ แล้วก็ไกด์บอกว่าจะทานข้าวที่นี่เลยนะคะ
ดาลและความมีชีวิตชีวาเข้าด้วยกันเป็นรูปแบบใหม่ ถือว่า
เดี๋ยวก็รอทานข้าวกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ อ่านว่าอะไรอะ Dining Hall นะคะ ไกด์เราก็นั่งรอแล้ว
เนี่ย เราก็คือไปแรงแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นที่พักของเราคืนที่สองนะคะ
วิ
ห้องก็กว้างอยู่ค่ะ นี้ก็เที่ยวจีนเป็นวัน
สองที่สอง
วันที่สองถึงวันที่สองเหรอ
ไม่ใช่
เราว่าเราเที่ยวกันวันที่
สองถึงวันที่เก้า
ไม่ใช่นะคะ มาวันที่สี่ถึงวันที่เก้านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อ่า เฟิ่งหัวนะคะ ตอนนี้ลงมานะคะ จะไปทานข้าว ใช่ไหมคะผู้คิน
มันเริ่มมากันเยอะแยะแล้ว
ตอนนี้ถึงที่เฟิงหวงแล้วนะคะ
ยังดีเมื่อกี้เรามาเร็วไม่งั้นตอนนี้อยู่ตรงที่ลานจอดรถลงมามันต่อคิวโคตรยาว ใช่
อันนี้เราก็ถึงเมือง อ่า เฟิ่งหวงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล่องเรือกันค่ะ ตอนนี้ภูคินอยู่ที่ไหนแล้วครับ อยู่ตรงเมืองเฟิ่งหัว อันนี้คือเรียกว่าเมืองเฟิ่งหัวนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอล่องเรือใช่ไหมครับ ตอนกลางคืนนะคะ สวยมากๆเลย ตอนนี้กำลังพาภูคินนะคะ ล่องเรือ เช้าของวันที่สาม คืนของวันที่สองนะคะ ที่จีน ตอนนี้ที่จีนก็เวลาเจ็ดโมงนิดๆนะคะ อาบน้ำกันเรียบร้อยแล้ว ทริปวันนี้นะคะ วันที่สาม อ่า ใช่ครับ อ่า ภูคินวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ วันที่สาม วันนี้ภูคินก็อยู่ที่
เดี๋ยวเราอยู่ที่นี่ค่ะลูกปู่ซักไฟนะคะเลยไม่มีลูกปู่เลยค่ะนะคะนะเราจะไม่มีคนค่ะ
อ่า หมีแพนด้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูหมีแพนด้านะคะ
ยังลูกเลย
ฮะ
นั่นน่ะ
ลูกหมีเหรอ
ใครไม่บอกเลย
ลูกหมีนอนอยู่ตรงนี้
อืมพ่อ
ตรงนี้ไม่มี
มันแอบ
คินหมีแพนด้าเดินตามคิน
ไหน
นี่ไงกระเพกอยู่เนี่ย ใช่ไหมเว้ยดูดูดู
สายฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้เรามานะคะที่จีนอากาศ อากาศคือสบายนะคะ อากาศดีมาก อันนี้ก็เป็น
ได้อยู่ไหน ลูกดาวคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว ตรงนี้ เอ่อไม่ค่อยมีที่ดูเท่าไหร่นะคะ ก็ มีหมีแพนด้าอยู่ประมาณเห็นอยู่ประมาณสองตัว นี่ไงตัวที่สามอยู่ในห้องนี้ไปดูไหม
ไปดูสิ
อ่ะไปไปดูกันค่ะ เฮ้ยนั่งกินไผ่อยู่อ่ะโอคิน
คุณถามมาไหมไม่ใช่ไม่สระว่ายน้ำ
ฮะคินเห็นไหม
มันมีสระว่ายน้ำด้วย
เออผู้คินกับเจนะคะ
เอา เอา เอาเรือมาไว้นี่ทำไม
มีสระว่ายน้ำมีอะไรสไลเดอร์เหรอพี่คิน
มีเรือด้วย
มีเรือด้วยนะคะ
แพนด้าเรียกชิงช้าเป็นเหรอ
เล่นเป็น ให้เขามาเล่นชิงช้าให้ดูนะ คีบนะคะ อะไรนะคะเจ๊ตู้กด
ไปซื้อด้านหน้าดีกว่าได้นั่น
เหรอ อันนี้คือเต้าหู้เหม็นนะคะ สักครั้งหนึ่งต้องลอง
แค่นี้เป็นแป้ง
ที่เขาก็จะใส่ เหมือนซอสอะไรบางอย่างนะคะลงไป คุณคินอยากลองไหม
เดี๋ยวดูว่าอันนึงมีกี่อัน
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วคะผู้คิน
อยู่
ฝูหรงเจิ้น
ฟูหลงจุน
ต้องห่อลิ้นใช่ไหม
ฟูหลงจุน
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ฝูหรงเจิ้นแล้วนะคะ กำลังจะไป ล่องเรือนะคะ ลงเรือ นี่เรากำลังเดินไปกันอยู่ค่ะ อะ มันเป็นแมวไม่ใช่หรอ นี้คินกับเจ้อยู่ตรงหน้าทางเข้าแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราน่าจะเดินไปทางนี้กัน ตรงนี้ก็จะมีร้านชานมนะคะ เยอะอยู่
เลยนะใครจะไปห้องน้ำนะ ตรงไปตามตลาดกับเบอร์เติมเลยค่ะ
ที่นี่นะคะ ได้ที่เที่ยวคือ สี่ เอ เลย เดี๋ยวเราจะไปชมความงดงามกันข้างในนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
หน้านี้ก็คือ
ดูคินเดินเลียนแบบปะเต้ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่น้ำตกนะคะ เราก็เดินตามไกด์เราไปค่ะ อ่าเดินไปครับ
แค่นี้เหรอ
อ่าใช่ ไปค่ะ
มันมีสะพานแดงฝั่งซ้ายมือ ซ้าย
อยู่โรงแรม
พ่อจะมานอนนะน้องจะให้พ่อนอนอย่างนี้เลย
คืนที่สามนะครับ ภูคินชอบมากไหมโรงแรมนี้ โรงแรมนี้คืนนี้มีที่ฉีดตูดด้วยนะคะ ปกติมาไม่มี ตรงด้านล่างโรงแรมนะคะ จะเป็นย่านที่แบบว่าพี่เขาบอกว่าอะไรนะ ปิ้งย่าง โอ้โห สุดเส้นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปฝูหลงเจิ้นอีกรอบหนึ่งน้ำตกนะคะ
จัน
อ่า ดูในห้องเขามีปิ้งย่างด้วยหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้คือฝูหรงเจิ้นนะคะ ตอนกลางคืน คลิปตอนกลางวันกับกลางคืนแตกต่างกันมาก ป่าเดี๋ยวน้องภูคินแล้วก็พี่ภูฟ้าจะพาไปดูข้างในนะคะ ตามกันมาเลย
มันต้องลงต่ำอีกเหรอ
และเอาโทรศัพท์
นี้ภูคินกับพี่ภูฟ้าก็พามาดูนะคะ ด้านล่างของน้ำตกใช่ไหมคะ อ๋อวิวสวยมากเลยนะคะ ด้านบนนะคะก็ประดับไฟนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อ่า หาชานมกินนะคะ ก็ประมาณสิบหยวนนะคะ แก้วละสิบหยวนก็ประมาณห้าสิบบาท ตอนนี้กำลังรออยู่ค่ะ
เดี๋ยวขอไปตรงนู้นนะ
เช้าของวันที่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เช้าของวันที่สี่ ใช่หรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่
ตอนนี้ตื่นแล้วนะคะ แล้วก็ทานข้าวกันเรียบร้อย วันนี้ที่ฝูหรงเจิ้นอากาศคือหนาวมากนะคะ มีฝนตกปล่อยๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ภูเขาเจ็ดดาวกันค่ะ ภูคิน กำลังจะขึ้น cable tie
เอาดอค่ะ
เอาประตูมันก็มาปิดอ่ะ
น่าจะปิดอยู่มั้ง
ขึ้นแล้ว
ไปบาน่านาน่าหิวสูงกว่านี้
เหมือนกัน
หิวสูงกว่านี้
ไม่จบแล้ว
เสียง
โอเคกดหยุดเลย
ตรงนี้น่าจะสูง
ใช่
ถ่ายไปไหน เอาวินนี่ทำไมเท่จัง
อยู่ตั้งสวรรค์เย็นเย็นเย็น คืออยู่ตั้งสวรรค์เนาะ
เอาอะ เดี๋ยวแป๊บนึงต้องหาคลิปมาเอ้ยเดี๋ยว
เราต้องเดินขึ้นไปนะคะ ไปตรงภูเขาเจ็ดดาวใช่ไหมคะภูคิน ไหวไหม
ตอนนี้ก็พ่นหิมะออกมาจากปาก
โอเค หนึ่งโลนะคะ
เจอ
เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ อุ๊ย แล้วทำไมไม่บอกมาด้วย อันนี้ก็เป็นด้านบนนะคะ
พ่อเหนื่อย บอกแล้วขาเจ็บขาแน่ หนาว กระจกข้างด้านนะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ข้างบนนะคะวิวสวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะ
เดี๋ยว
วิวข้างหลัง
จับตรงนี้
อ้าวเหรอ มือว่าเย็นไหม
ไม่
โอเค
อุ่นมาก
โอเค
ช่วยจับตรงนี้ไหม ไม่เย็น
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตึก เจ็ดสิบสอง ชั้นนะคะกำลังจะเข้าไปข้างในค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่ตึก เจ็ดสิบสอง ชั้นนะคะ ร้านอาหารเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนู้นกันนะคะ นี่เราก็เดินมาแล้วนะคะ ตึก เจ็ดสิบสอง ชั้น ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรทานกันนะคะ เช้าของวันที่ห้านะคะ ตื่นกันแล้ว แล้วก็ทานข้าวกันแล้วนะคะ วันนี้เราก็นอนอีกโรงแรมหนึ่ง วันนี้ก็จะไปร้านรัฐบาลนะคะ สองร้าน เมื่อเช้าเราไปที่ร้านของรัฐบาลมาสองร้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้เลือกซื้อออปชั่นเสริมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันข้างนอกนะคะ หาซื้อของฝากก่อนกลับวันพรุ่งนี้กันค่ะ อันนี้คือวิวรอบๆโรงแรมข้างนอกนะคะ
อะไรที่นี่
ไฮจิรา และตอนนี้ก็พาน้องภูคินนะคะ
แล้ว
มาเดินเล่นกับพี่ภูฟ้านะคะ
ช่วยด้วย
ระวังนะลูก คือบ้านเขาแบบภูเขาอลังการมากนะคะ เช้าของวันสุดท้ายวันที่หกนะคะ ที่อยู่ที่จีน เราก็ต้องไปพึ่งนะคะ ตัว อเมริกาโน่ของสตาร์บัคนะคะ ข้างล่างของโรงแรม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในห้องนะคะ ที่สุดท้ายนะคะของทริปจีนวันนี้เราก็มาที่ Snow Dome นะคะ ก็
หรือว่าชนูโด
เออ Snow Dome หรือ Snow World สักอย่างนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่น เล่นอะไรนะ หิมะกันนะคะข้างใน อันนี้คือข้างในนะคะ คือหนาวมาก ตอนนี้เราก็อยู่สนามบินจางเจียเจี้ยกันแล้วนะคะ เตรียมตัวกลับไทยค่ะ